ดูต้นทางเร็วๆ
เออ ทำอะไรก็รีบทำ
ต้องแนงน้องจิกกี้
เสร็จยังเฮ้ย
ของปลอมจะตกใจทำไม
เออลืม
แช่น้ำเลยน้องจิกกี้
ตัวหนึ่งชื่ออะไรอะ
น้องจุกรูตอดกดลงไปด้วยดิ
เออใจเย็น
นี่จิกกี้อยู่ในแก้ว
จุกรูก็อยู่นี่เห็นตาหาง เออวันนี้อากาศดีมากเลยเบือก ใช่ไหมเบือกเฮ้ยถามทำไมไม่พูดล่ะ
เฮ้ยดูหน่อยดิ
ดูอะไรก็กระเป๋านักเรียนไง
ไม่ใช่ดูดีๆ
หูยบ้าหรือเปล่าก็กระเป๋านักเรียนชัดๆเลยเนี่ย
อุ้ยเฉลยก็ได้เบือกซื้อมาใหม่ไม่เห็นป้ายเหรอเนี่ยยังไม่แกะเลยรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ
ขอบใจนะพ่อหนุ่มที่มาส่งอ่ะ บางปะกงน้ำคงขึ้นลงลงใจอนงก็คงเลอะเลือนกะลอน บางปะกง
เฮ้ยใครมาร้องเพลงอะไรเนี่ย
ฉันอยู่ที่บางปะกง
ไม่ไหวรุ่นเลย
ไปบางปะกงโอ้ยแล้วจะมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ยฮะฉันร้องไม่เป็นหรอกเพลงวัยรุ่นน่ะ
แล้วไปไหนมานั่งเรือครับ
ทำไมเอ็งอยากรู้เหรอเบือก
อ๋อฉันไปซื้อส้มมาจะทำน้ำส้มปั่นขายตอนเย็นแล้วอย่าลืมไปอุดหนุนนะตอนเย็นน่ะ อ้าวแล้วทำไมไม่ไปโรงเรียนกันล่ะ
อย่ามายุ่งนะ
เออใช่อย่ามายุ่ง
ฉันเตือนด้วยความหวังดีไปเข้าโรงเรียนซะนะ
โอ้ยจะเข้าไม่เข้ามันก็เรื่องของพวกเราป้า
รู้จักเบือกไหมท่าน้ำอ่ะพูดแบบนี้
ตอดป้ารถเมย์รู้จักเปล่า
เอ๊ะหน้าคุ้นๆนะ ตอด
เอ้ยไม่ดูแล้วกระเป๋าน่ะ
ไม่ได้ให้ดูกระเป๋าจะถามว่าป้าคนเมื่อกี้นี้หน้าคุ้น
คนแก่เขาก็หน้าบล็อกแบบนี้เหมือนกันหมดแหละ
นั่นป้าเจ้าอ้วนไม่ใช่เหรอ
อ้วนไหนอะ
อ้วนเด็กเกียร์น่ะ
เออ รอบก่อนจ่ายตังไปแผนไม่สำเร็จเออแล้ววันนี้ยังไงดีอะ อุ้ยทำไร
ดูนี่
เฮ้ยจับจิ้งจกใส่ซองทำไมอะสงสารมันนา
โอ้ยซื้อมาตัวละ5 บาทเนี่ยของปลอมเอาเป็นแผนใช้เย็นนี้ร้านเจ้าอ้วน
ของปลอมจริงนะ
เออ แผนเย็นนี้ใช่ไหมขายน้ำส้มปั่น เราก็เอาจิ้งจกเนี่ยหย่อนลงไป
จะไปหย่อนตอนไหนเจ้าอ้วนนะจับตามองเราตลอด
มันต้องมีวิธีเชื่อเบิร์กสิ
เอาให้ชัวร์นะ
ชัวร์ดิ
ถ้าไม่ชัวร์เตรียมตังค์ไว้ด้วย100อย่าลืมนะ
อ้าวเราจะไปไหนอะน่ะ
เข้าห้องเรียนสิแล้วก็ติดมส
มสคืออะไร
มสก็มั่วซั่วไงเบือกเอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
มัวซั่วเหรอรอเบื้องด้วยนะ
ช่วงนี้อากาศร้อน เราต้องหาขายอะไรเย็นๆ กินให้มันชื่นใจ เช่นน้ำส้มปั่น ส้มสดๆ คัดมากับมือเราเอง น้ำเชื่อมเราก็เคี่ยวขึ้นมาใหม่ๆ น้ำส้มเราก็คั้นมาสดๆ เปิดร้านแล้วค่ะ น้ำส้มปั่นแสนอร่อย
ข้าไม่ดู
จะดูหมีมาเล่นกัน
ไม่ได้ไม่โอเค
หน่อยแน่กล้าเปลี่ยนเหรอ น่ารักอ่ะน้องหมี
ไม่ได้ต้องเปลี่ยน
แล้วหยุดเลยนะนางเป็ด
ไม่ดูจะดูการ์ตูน มีอะไรไหมดูทำไมหมีตัวสีดำ สมวัยเหมาะกับเป็นเอลนิด
หากินกันเป็นครอบครัวน่ารัก
เฮ้ย เปลี่ยนอะไรนักหนาเนี่ยฮะออกจากห้องไปเลยรำคาญแล้ว
นี่เอ็งกล้าไล่ข่าว
เออ
โอ้ยจะดูอะไรก็ดูสักช่องเถอะปุกกี้ปวดหัว
ปวดหัวเองก็กลับบ้านไปดิ ไป
ให้อยู่ห้องคนเดียวซะดีมั้ง ฮะนางเป็ด
ดีไหมนางเป็ด
จะดูไหมช่วงเนี้ย
เออดูก็ได้น่ารักดีกินผักกินอะไรไปงุ้งงิ้ง
เห็นไหมมันนอนเล่นกันอะดูธรรมชาติบ้าง
ทำไมไม่ดูการ์ตูนแล้ว
ก็ข้าอยากดูธรรมชาติ
โอ๊ยปุกกี้รำคาญและไปข้างล่างดีกว่า
เชิญเถียงกันไปเลยนะ ไปหาตินแล้ว
อะไรอ่ะข้าจะดูการ์ตูน
โอ้ยคอแห้งจริงๆเลย
ขอแห้งก็กินน้ำสิ
เฮ้ยต๊อดมีคนแซวนายอ่ะ
แสดงว่าไม่รู้จักตอสป้ายรถเมล์
แอนเบือกท่าน้ำ
คิดว่าเท่เหรอยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยโดนแซวอีกแล้ว
เดี๋ยววันนี้ต้องได้กินฟรี เบื้อพร้อมไหม
พร้อมดิ
ไปเด้ สวัสดีไม่ทราบว่าแซวทำไม
อยากแซวมีอะไรป่ะ
เฮ้ยแม่ค้าสดอ่ะวันเนี้ย
สดดิดูส้มแต่รูปผิวสวยสวยคั้นน้ำออกมาน่าจะอร่อย
โอ้ยไม่ใช่แม่ค้ากวน
เล่นตลกกันพอแล้วยัง ฉันจะขายของ
ก็เนี่ยจะมาซื้อของขายอะไรครับคุณป้า
ขายอะไรครับ
น้ำส้มปั่นสูตรเด็ดของเจ๊แก้ว
น้ำแข็ง เย็นทุกก้อนไหม
โอ้ยน้ำแข็งบ้านใครเขาอุ่นล่ะ
เบือกน้ำแข็งบ้านเองอุ่นไหม
ถ้าเอาไปต้มก็อุ่นอยู่
ฉันอยากจะขำเป็นภาษาระยอง
เฮ้ยขำยังไงอะภาษาระยอง เบือกขำดิ
ได้ดิเรียนมาด้วยวิชานี้
เออดีมีคนเล่นตลกให้ฉันดู
เฮ้ยป้า ยิ่งด่ายิ่งขำ
ตลกมากหรือเปล่าน้ำส้มปั่นสองแก้ว
ไวเลยนะคอแห้ง
ปั่นมาเร็วๆอย่าช้าที
โอ้ยท้องแข็ง เอาละเอียดไหม
เอากำลังดีป้า
จัดให้
มาทำอะไรอ่ะ
มาสั่งของกินสิ
มีไรเปล่า
จ่ายตังมา
โอ้ยครั้งที่แล้วก็จ่าย
คิดว่าจะมาโกงเหรอไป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 รอเสิร์ฟน้ำนู่น
อย่าให้เห็นโกงนะเจอกันแน่
อ้วนมันรู้แนวเราอะ
เฮ้ยทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง
นิ่งพอยัง
เฮ้ยไม่ใช่หน้านิ่งใจใจใจต้องนิ่ง
ใจนิ่งก็ตายดิใจมันต้องเต้น
โอ้ยไม่เสียแรงเลยที่ชื่อเบื้อ
สุดยอดใช่ไหมล่ะ
คุณย่าคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับหนูมาก็ดีแล้วเดี๋ยวน้าไปเสิร์ฟลูกค้าหน่อย
มาโกงหรือเปล่า
เอ้ยเจ้าอ้วนงวดที่แล้วเขาก็จ่ายตังค์
ไว้ใจไม่ได้นะครับ
โอ้ยอย่าไปมองคนในแง่ร้ายลูก เป๊ะเดะเลยเจ๊แก้วตวงแม่น
สุดยอดมากเลยครับย่า
ธรรมดาลูกแม่ค้าระดับเทพ ถือดีๆนะลูกเดี๋ยวหก
ครับ อ่ะได้แล้ว2 แก้ว
ขอบใจอุ้ยคอแห้ง
ห้ามโกงนะจ่ายสด
ปั่นได้อร่อยมากเปรี้ยวหวานกำลังดี
จะทำอะไรก็ไปทำไปอ้วนมายืนมองอยู่ได้
งานเราอยู่ที่นี่คือการจับตาดูพวกนายสองคน
เฮ้ยอ้วนเผลอหลับแล้ว
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเห็นนะ
อุ้ยจะหยิบตังค์จ่ายตกใจหมดเลยเนี่ย
อ้วนทำอะไรเนี่ย
ก็ตดไงเพิ่งกินยำมาจากโรงเรียน
ไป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 
ไปแล้ว ห้ามแกล้งคุณย่านะเข้าห้องน้ำก่อน
ไปไปไปโชว์เข้าข้างแล้วแต่เหม็นหน่อย
กินน้ำส้มเปรี้ยวๆอยู่ๆขมคอเลยดูต้นทางเร็ว
ทำอะไรก็รีบทำ
ต้องแนงน้องจิกกี้
เสร็จยังเฮ้ย
ของปลอมจะตกใจทำไม
ลืม
แช่น้ำเลยน้องจิกกี้
ตัวหนึ่งชื่ออะไรอ่ะ
น้องจุกรูตอดกดลงไปด้วยดิ
ใจเย็น
นี่จิกกี้อยู่ในแก้ว
จุกรูก็อยู่นี่เห็นตาหางพร้อมยังเนี้ย
พร้อมแล้ว
3 2 1
อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยสกปรกมากเลยเปิดร้านขายของได้ยังไง
จิ้งจกตัวเริ่มท่อมอย่างนี้ต้องฟ้อง
มาอยู่ในแก้วน้ำส้มได้ยังไงเนี่ย
มีอะไรกันเหรอ
อ้าวเนี่ยดูเอา เนี่ยจิ้งจกอยู่ในแก้วได้ไง
ตัวเดียวที่ไหนสองตัวนี่อีกดูสิเนี่ยตาบ้องแบ้วเลย
อุ้ยจิ้งจกมารอคอยในแก้วได้ไงเนี่ย
ป้าพูดผิดหรือเปล่ามารอคอยที่ไหน
มันลอยคอยอยู่ในแก้วเนี่ยเห็นไหม
มันตกไปได้ยังไงเนี่ยตัวมันเริ่มเทิม
เนี่ยดูซิมันกินน้ำส้มจนตัวบวมแล้ว
เมื่อก่อนมันเป็นตัวสีดำกินน้ำส้มเข้าไปเห็นไหมเนี่ยตัวเหลืองเลย
เออสองตัวเนี่ยฉันเคยเห็นอยู่เออฉันขอโทษทีนะ
จะรับผิดชอบยังไงคราวก่อนก็เส้นผมหนังยางคราวนี้จิ้งจก2ตัว
โอ้ยอย่าแจ้งความนะฉันไม่มีตังค์จ่ายรู้เปล่าอ๋อสงสัยมันตกมาจากข้างบนล่ะขอโทษทีนะเดี๋ยววันหลังฉันจะซื้อฝามาปิดให้นะก็แค่เขี่ยออกก็กินได้แล้วคุณเนี่ย
จิ้งจกตกลงไปในแก้วใครเขาจะไปกิน
เออไม่เป็นไรป้าถือว่าช่วยกันเดี๋ยวผมเอาไปทิ้ง
เอางั้นเหรอ เออไปไปไป วันหลังอย่าให้มันตกลงไปอีกนะ
จ้าจ้า
คุณย่าครับมีเรื่องอะไรกันนะครับ
ย่าปั่นน้ำ จิ้งจกสองตัวมันหล่นลงไปในแก้วลูก
หล่นไปได้ยังไงไม่น่าเชื่อ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหลักฐานมันมีมันกินน้ำส้มจนมันอ้วนเลยลูก
จริงเหรอคุณย่า
จริงเนี่ยย่าเห็นสองตาเลยลูก
วันหลังคุณย่าก็ระวังหน่อยนะครับ หรือสองคนนั้นเก่ง
ไม่น่าแกล้งนะลูกคนอะไรจะจับจิ้งจกมาเล่นคงไม่ใช่หรอกลูก เสียฟรีไปเลยสองแก้ว
Yes แผนนายนี่สุดยอดเลยเบือก
ลงทุนจิ้งจกตัวละ5 บาทแต่ได้น้ำกินฟรีขอบใจมากนะจิกกี้จุกกู้ โอ้ยจะตกใจทำไมของปลอมไป ลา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 วันนี้ได้กินน้ำส้มฟรี
เอ้าคุณย่าเปิดร้านแล้วไปไหน เอ้าอยู่ตรงนู้น
ไม่เป็นไรนะครับย่า
โอ้ยเจ้าแรกก็โดนโกงซะแล้วลูก
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีลูกย่าเซง
เป็นอะไรกันนะคะ
จิ้งจกก็เซมันตกไปในน้ำปั่นดีนะเขาไม่เอาเรื่องลูก
แล้วรู้ไหมใครเป็นคนกิน
ใครอะติน
สองตัวร้ายอะดิแล้วว่าแผนของพวกนั้นแน่เลย
ไม่ได้แล้วปุกกี้ต้องแกล้งเพื่อน
โอ้ย ตกใจ
เฮ้ยพวกเราตินมีเรื่อง เฮ้ย เพื่อนมีเรื่องเดือดร้อนจะเล่นกันทำไม อ่ะเดี๋ยวนะใครเดือดร้อน ก็ตินอดีโดนแก๊งสองตัวแสบแกล้ง แกล้งอะไรอ่ะ เฮ้ยเนียนเลยนะนี่ก็ดูอย่างเดียวเลยมีเรื่องอะไรไหนเล่าให้เอลนิดฟังซิ
เอลโลฟังด้วย
จะฟังก็หันหน้ามาคุยดีๆสิอย่าดูแต่ทีวี พูดแล้วโมโหมากเลย มีเรื่องอะไรว่ามา
ว่ามาสิ อ้าวเฮ้ย
วันนี้คุณย่าขายน้ำส้มปั่นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นรู้ปะ
เดาไม่ยากน้ำส้มคันไม่ทัน
ลูกค้ามารอซื้อเยอะใช่ไหม
เออใช่ปุกกี้ก็เลยช่วยคั้นเฮ้ย อย่าเพิ่งตลกดิฟังก่อน
หรือว่าน้ำเชื่อมหมด
น้ำแข็งไม่มี
เป็นไปได้
ปุกกี้ก็เลยออกไปซื้อเฮ้ย เนี่ยผลของการไม่ฟังอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ้ยสรุปมันเกิดเรื่องอะไรก็พูดสักทีสิ เยี่ยมโลว่าไป
เฮ้ยข้าไม่รู้
สรุปปุกกี้ไปช่วยเพื่อนคนเดียวก็ได้
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน อ่ะเล่ามาเล่ามา
การดื่มสุรามันไม่ดี
หมายถึงเล่าเรื่อง
อ่ะปุกกี้เล่าแล้วนะ คุณย่าขายน้ำส้มปั่นแต่จิ้งจกมันตกลงไปในแก้วจบแค่นี้แหละ
เฮ้ยทำไมมันสั้นจังอะ
ไม่มี story ที่มันยาวกว่านี้หน่อยเหรอ
เอ็งอยากกินสตรอเบอรี่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึง story ที่แปลว่าเรื่องราวอะ แล้วจิ้งจกมันมีกี่ตัว
2 ตัว
แล้วจิ้งจกชื่ออะไรอะ
เออข้าก็สงสัยนะ
ชื่อนางเป็ดกับเด็กไม่กินผัก ไม่อยู่แล้วโว้ยไปก่อนแล้วโว้ย
ชื่อจิ้งจกมันคุ้นๆไหมสองตัวเนี้ยนางเป็ดเฮ้ยก็ข้าดิ
เด็กไม่กินผักก็ฆ่าดิ
ใหญ่ปุกกี้กล้าว่าพวกเราเหรอ
แบบนี้ต้องตามไปจับ เอ็งจะตีทำไมล่ะขาข้าว
โทษโทษข้าจะตีเตียงโอ้ยตามมาสิ
เออ
ตีนิดตีหน่อยค่ะมันเจ็บกระดูกปู
ปูไม่มีกระดูกนะมีแต่กล้าม
ปากดีอย่างเงี้ยหายเจ็บแล้วไป
คุณย่าครับไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวลูกค้าก็มา
ตีนนี่ขอแอบหน่อย
ใหญ่ปุกกี้ไปแอบซ่อนที่ไหนตินเห็นหรือเปล่า
แยมลงมาเสียงดังทำไม
โดนด่าอีกแล้ว
ปุกกี้โผล่เข้ามาเดี๋ยวย่าช่วยเอง เป็นสาวเป็นแซ่นะกิริยาให้มันสมรวมหน่อย
จำไว้
ค่ะ
จำไว้ยำโล
แล้วทำไมชอบวิ่งไล่เพื่อนฮะเพื่อนทำอะไรผิด
ค่ะคุณย่าแกล้งตลอดเลยเนี่ย
ย่าเชื่อลูก
ปุกกี้ว่าหนู
ว่าที่ไหนไม่ได้ว่า
เห็นไหมไม่ดีนะโกหกผู้ใหญ่อะ
ยำโลโกหกเหรอ
พูดอะไรก็ผิดไม่พูด
นั่นแหละเสียงดังอีกแล้ว
คุณย่าคะจิ้งจกตกลงไปในน้ำส้มจริงเหรอ
จริงลูกจิ้งจกมันตกไปในแก้วน้ำอ่ะ2 ตัวลูก
เราว่าเป็นแผนของสองตัวแสบ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพวกหนูอุดหนุนเอง5 แก้ว
ขอบใจลูกน้ำส้ม5 แก้ว
เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟ
มีน้ำใจจริงๆเทนนิส
ขอบคุณค่ะ
แล้วปุกกี้ยืนทำอะไรอ่ะ
สรุปให้เพื่อนทีลูก
งั้นเธอช่วยเราก็แล้วกัน
อ้าวเสร็จแล้วสี่แก้วอีกแก้วเดี๋ยวยกไปลูก
ค่ะ
พวกเธอมา3 คน สั่งเยอะแยะทำไมอ่ะ
อีกแก้วหนึ่งของตินไงเพื่อน ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวยำโรจ่ายเองใช่ไหม
อะไรอ่ะ
คุณย่าค่ะ
ก็ได้เผื่อได้คะแนนบ้าง ดูสิน่ะยังไม่ทันบอกเจ้าอ้วนกินก่อนละ
มีปัญหาเหรอยำโร คุณย่าคะยำโรชอบว่า
อะไรจะกินก็กินไปสิของมาเสิร์ฟแล้ว
กินเลย
กินน้ำส้มอ่ะต้องดูดแรงๆมันจะได้จี๊ด น้ำปั่นจี๊ดสมอง
ไหนลองมั่งดิ
โอ้ยไม่เชื่อหรอก acting
มโนปุกกี้ไม่เชื่อหรอก
ว้าว อ้าวชนิดของใครลูกแก้วสุดท้ายอ่ะ
ของคุณย่าค่ะ
คุณย่ากินเลยค่ะดูดแรง
ยำโลแกล้งฉันเหรอ โอ้โห
ๆคุณย่าต้องดูดแรงๆค่ะมันจะหาย
แยมโลแกล้งฉันเหรอ2 ครั้งแล้วนะ โอ้โห
ทั้งหมดนี่เท่าไหร่คะคุณย่า
แก้วละ15 5 แก้วก็75
ยำโลจัดไป
นี่ค่ะคุณย่า100
เดี๋ยวทอนให้นะ
ไม่ต้องค่ะคุณย่า
ยำโลตั้งใจให้
ยังดีมีความดีบ้างขอบใจนะยำโลที่ให้ติ๊บ
ค่ะ <laughs> อย่างน้อยคุณย่าก็ชม
สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
แผนหลอกกินฟรี EP 2
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
จิ้งจก2ตัวชื่อว่าอะไร
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ